สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สนามแตกสามแต้มเท่านั้นช้างศึกจัดธีรศักดิ์ผนึกอิฟรานปะทะเดือดเสือเหลืองมาเลเซีย ทีมชาติไทยของเราครับฟูลทีมเต็มร้อยรอชะเสือเหลืองมาเลเซียคนละอิสระศรีโทโรแม่ทัพใหญ่แห่งทัพช้างศึกจะส่งชุดใหญ่ที่เคยไล่อัดสิงคโปร์ขาดหูดากมาแล้วลงสนามเต็มทีมไม่ว่าจะเป็นอิฟานดอเราะปุรเชษฐ์ทัศนิตธีรศักดิ์เผยพิมาย โดยท่านั้นเสือเหลืองมาเลเซียนะครับยกให้ไทยเหนือกว่าหวังแค่เสมอ ยังคงจัดชุดเต็มบู๊เช่นเดียวกันนะครับโดยนำมาโดยกัปตันทีมมูคายลีฮัชมาล ผลงานพบกันในซีเกมหลังสุดไทยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่ประเทศกัมพูชาเกมที่สองของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นะครับหลังจากผ่านนัดแรกเอาชนะสิงคโปร์มาได้สามประตูต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนเต็มโดยเฉพาะกับทีมเสือเหลืองมาเลเซีย ที่ลงสนามหนึ่งนัดเช่นเดียวกันชนะสปป.ลาวมา ห้าหนึ่ง มีสามคะแนนเช่นเดียวกันเกมนี้จะลงเล่นกันในวันที่หกพฤษภาคมนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามปรินซ์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตและช่องสามสิบเอ็ดวันนะฮะ โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับภายใต้การนำทัพของคนละอิสระศรีโทโรจะยังไม่มีนะครับจนนันเข็มดีกองหลังราชบุรี เอฟ ซี กับเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์มิดฟิลด์จากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดที่ยังไม่ได้เดินทางมาร่วมสมทบกับทีม แต่ก็ยังคงฝึกซ้อมเข้มเพื่อเตรียมรับมือข่าวดีก็มีนะเมื่อผู้เล่นภายในทีมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยสามารถจัดทัพฟูลทีมลงสนามไม่ว่าจะเป็น ทรงชัยทองฉ่ำที่ยืนคุมแนวรับแดนกลางมีอิฟานดอเลาะคุมจังหวะเกมแดนหน้าธีรศักดิ์เผยพิมายพร้อมล่าตะข่ายนะจ๊ะ โดยคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของทีมชาติไทยจะฉะกับมาเลเซีย ทั้งนี้ทำให้สิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามในเกมพบกับมาเลเซียในวันนี้ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู โสพลวิทย์รักญาติแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กขวาบุคคลรีเล็มดี คู่เซนเตอร์ ทรงชัยทองสำจับคู่กับจักรพันธ์เสมมหุง กองกลางอิฟันดอเลาะกับตันเทียมปุริเชษฐ์ทศนิท ชนพิพัฒน์สุบรรณไพศาลแนวรุกสามคนฝั่งซ้ายชันณรงค์พรหมศรีแก้วฝั่งขวาธีรศักดิ์เผยพิมายก็หน้าตัวพอเป็นอิทธิพลศิริลม ทางด้านอเลโกวาน อาลาวาราซันนะครับกุนซือ สีเหลืองมาเลเซียในวัย สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะฮะที่ยกให้เวียดนามและทีมชาติไทยเป็นตัวเต็งของกลุ่มในการเข้ารอบแต่พวกเขาก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด โดยเจ้าตัวประกาศเกมนี้ไม่ขอแพ้ไทยอย่างน้อยจะต้องมีแต้มให้ได้เอาไว้ก่อนเนื่องจากผู้เล่นเพิ่งจะมารวมตัวกันจากเกมซุปเปอร์ลีกมาเลเซียความสัมพันธ์ในทีมยังไม่ค่อยดีนัก โดยเกมนี้ทางด้านของเลอันโกวาน เอลาวาราซันนะครับยังคงน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ถล่มสปป.ลาวนำทัพมาโดยกัปตันทีมมูคาลีอัสมาล โดยมีซิกฮันเซน ยืนเฝ้าเสานะครับร่วมกับผู้เล่นรายอื่นๆอาทิเช่น โรเวนทีรันอันส์เวงกาดาเซน โมฮัมหมัดอิเลฟอิสวาน อิสวานยูซันและไอมันอาฟิฟ แฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้สนามแตกแน่นะฮะรับรองมันแน่นอนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เวียดนามถอดใจเปิดสาเหตุทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกม ถึงแม้เวียดนามจะเก็บชัยชนะสองนัดรวดยึดอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม B ในศึกฟุตบอลชายซีเกมสองพันยี่สิบสามก็ตามแต่ล่าสุดเซียงไงนิวชูทัพช้างศึกขึ้นเต็งเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้เหนือเวียดนามสาเหตุที่ทางสื่อของเวียดนามยกให้ไทยเป็นถึงแชมป์ พวกเขาระบุว่าทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์มาได้สามหนึ่งแต่ยังไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวที่สุดของไทยนะครับไทยยังส่งกำลังพลได้ไม่เพียงพอและจะน่ากลัวยิ่งขึ้นในรอบต่อๆไปแต่ในทางกลับกันสื่อของเวียดนามมองว่าเวียดนามเป็นคู่ปรับสำคัญของประเทศไทยแต่ก็ยังไม่สามารถทำงานที่น่าประทับใจได้โดยทางสื่อเวียดนามระบุว่าทีมชาติไทยจะได้สองแข้งขุมกำลังสำคัญจากทีมชุดใหญ่ในไทยลีกมาสู่ทีมในสัปดาห์หน้าทั้งโจนาธานเข็มดีและเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์และที่สำคัญนะครับสื่อของเวียดนามยังได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ไทยจะคว้าเหรียญทองในครั้งนี้เพราะมีสองนักเตะคุณภาพสูงกว่าทีมคู่แข่งอื่นๆอย่างอิชิพลศิรมก็น่าฝีเท้าดีจากเอาบวกเยอรมันส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรที่สร้างความยากลำบากให้แก่แนวรับทีมคู่แข่งในซีเกมครั้งนี้อย่างแน่นอนส่วนอีกคนก็คือชันณรงค์พรหมศรีแก้วก็คือผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงในลีกสเปนซึ่งเคยยิงประตูผ่านทีมชาติไทยชุดใหญ่เอาชนะทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโก ในศึกฟุตบอลคิงคัพมาแล้วเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆอยู่ ยี่สิบสอง ปีไทยนั้นยังคงเป็นเจ้าของทีมที่มีคุณภาพด้วยการผสมผสานระหว่างนักเตะไทยและต่างแดนพวกเขาได้รับคำชื่นชมมากมายในเวียดนามและเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ เจอปัญหาใหญ่หลังคว้าแชมป์นครปฐมอาจใช้งานโค้ชธงคุมไทยลีกอีกครั้งประวัติศาสตร์ไม่ได้หลังจากที่โค้ชธงนะครับธงชัยสุโกกีสร้างผลงานระดับสุดเซอร์ไพรส์พาทีมนครปฐมยูไนเต็ดหักปากกาเซียนพังงาดคว้าแชมป์ไทยลีกสองเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของไทยเป็นครั้งประวัติศาสตร์แต่ดูว่าพวกเขากำลังจะเจอปัญหาใหญ่ซะแล้วตามไทยลีกประกาศกฎออกมาล่วงหน้าแล้วนะครับว่าโค้ชที่จะคุมทีมข้างสนามในการนั้นนั้นจะต้องจบ Pro License เท่านั้นซึ่งทางโค้ชธงจบเพียงแค่ A License ซึ่งที่ผ่านมา ไทยลีกอนุโลมให้โค้ชที่คุมทีมข้างสนามไม่จำเป็นต้องจบ Pro License ก็ได้ สามารถใส่ชื่อคนอื่นในระบบแทนได้ แต่ฤดูกาลหน้าไทยลีกไม่อนุโลมให้แล้ว เป็นเช่นนี้นะครับ ต้องทำให้นครปฐมและโค้ชธงนะฮะกำลังหาทางออกร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ก็ต้องไปเรียนให้มันจบมานะครับ ยิงสดจากญี่ปุ่นสองคู่วันนี้นะครับโปรแกรมเจลีกวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมแฟนบอลชาวไทยเตรียมชมนะครับฟุตบอลเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ศึกฟุตบอลเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับสัปดาห์ที่ สิบสอง ในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม จะทำการถ่ายทอดสดสองคู่นะครับส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือคอนโซเลซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติทำศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์พบกับ เอฟ ซี โตเกียวตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะครับส่วนอีกคู่นะครับลงสนามในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานาโกย่าแกมปัสเอพบกับกัมบะโอซาก้า โดยทั้งคู่ถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตนะครับก็มาลุ้นเจ้าเช็คกันนะครับให้ระเบิดฟอร์มสุดยอดแต่ก่อนที่จะระเบิดนั้นซีได้ลงอยู่บ่ละครับพอมาพี่น้องป่องไปสู่ผู้สู่คน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หกพฤษภาคม
One, two, three, four.